สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะใน EP ที่ 29 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะ เรียนใน เรื่อง การอะไรคะ การบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บนะคะ ซึ่งเป็น เนื้อหาต่อยอดจาก ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนชมคลิปเดิมนะคะที่ เราได้ชมในชั่วโมงที่แล้วนะคะ แต่กิจกรรมก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เด็กๆว่านักเรียนจะได้ทำกิจกรรมในส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นการฝึกทักษะให้ตนเองนะคะ เด็กๆค่ะก่อนที่จะไปเริ่มเรียนกันนะคะ มาฝึกทบทวนการคูณจำนวนคละกันค่ะเด็กๆค่ะคุณครูก็จะมีโจทย์ให้นะคะ โจทย์ในที่นี้ค่ะ8คูณ5เศษ1ส่วน4นะคะ5เศษ1ส่วน4ตรงนี้มันเป็นจำนวนคละใช่ไหมลูก เราก็จะทำให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ เราก็จะได้ค่ะ เท่ากับ8คูณเศษ21ส่วน4ใช่ไหมคะ21มาจาก4คูณกับ5เป็น20นะคะ เด็กๆบวกกับตัวเศษข้างบนเป็น21นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงเอามาเขียนด้านบนตรงนี้นะคะ ทำให้เกิด จำนวนเกินเศษเกินที่ เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ค่ะบรรทัดถัดไปนะคะ เราก็จะนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษส่วนด้วยตัวส่วนนะคะจำนวนนับคูณ8คูณ21ทั้งหมดส่วนด้วย4นะคะ รูปแบบของการคูณจำนวนนับ แบบนี้นะคะ เราอาจจะจับตัวเศษคูณกับจำนวนนับเลย หรืออาจจะใช้การตัดทอนก่อนพิจารณาตัวเลขที่มันสามารถตัดทอนกันได้นะคะ เด็กๆนั่นก็คืออะไรคะ มีไหมคะตัวเลขที่มันสามารถตัดทอนกันได้ มีนะคะนั่นก็คือ8กับ4ใช่ไหมคะโดยอาศัยตัวไหนไปตัดทอนคะเด็กๆโดยอาศัย4ในการตัดทอนนะคะนั่นก็คือเป็นการนำ4ไปหารทั้งเลข8แล้วก็เลข4นั่นเองนะคะเด็กๆหรือพูดในทางกลับกันนะคะ ท่องสูตรคูณแม่4นะคะ4คูณอะไรได้8มีไหมคะเด็กๆมีนะคะ4คูณ2เป็น8นะคะเพราะฉะนั้นการตัดทอนตัวเลขให้น้อยลงผลหารของเขาจึงได้เท่ากับ2นะคะและ4คูณอะไรได้4คะ4คูณ1เป็น4ค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นการตัดทอนตัวเลขจาก4หารด้วย4จึงได้เท่ากับ1นะคะเด็กๆค่ะเราก็จะได้ตัวเลขที่มันน้อยลงแล้วเราก็จะเหลืออะไรคะ2คูณกับอะไรคะเด็กๆ2คูณกับ21นะคะทั้งหมดส่วนด้วย1 ผลคูณของเขาก็จะได้เท่ากับ 42 ส่วน 1 หรือเท่ากับ 42 นั่นเองนะคะคำตอบของข้อนี้ก็คือ 42 นั่นเองค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะยากไหมเป็นการทบทวนความรู้เดิมที่ง่ายมากเพราะว่าเราเรียนผ่านจุดนี้มาแล้วนะคะเด็กๆค่ะ เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหากันนะคะโดยเป็นการ เรียนผ่านคลิปวิดีโอโปรเจกต์ 14 ของสสวทนะคะซึ่งเป็นคลิปที่คุณครูให้นักเรียนได้เรียนผ่านเมื่อวานนะคะแล้วก็นำกลับมาให้นักเรียนได้ฟังซ้ำนะคะเพราะว่าคุณครูคิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบให้ความรู้แบบนักเรียนได้เต็มที่มากเพราะฉะนั้นการฟังซ้ำมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายอะไรนะคะเด็กๆเป็นการฟังเพื่อให้เราเกิดความรู้ที่อะไรคะ แน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะแล้วก็เห็นจุด เปลี่ยนอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะคะบางคนฟังรอบเดียวอาจจะไม่เข้าใจนะคะเราก็กลับมาฟังซ้ำนะคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วนะคะเด็กๆไปฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้การหาผลลัพธ์ของการบวก ลบ คูณ หารระคน เศษส่วนจำนวนคละ3จำนวนแบบมีวงเล็บนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนครูมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้กันก่อนนะครับ ลองดูตามหน้าจอนี้เลยครับ ครูมีบัตรตัวเลขแสดงจำนวน3จำนวนครับได้แก่ 1 5 และ 10 ครับ นักเรียนลองช่วยครูคิดสิครับว่าครูจะต้องเติมบัตรตัวเลขแสดงจำนวนอย่างไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดครับ ก่อนที่จะเริ่มหาคำตอบนักเรียนลองบอกครูสิครับว่าการคำนวณที่มากกว่า1ขั้นตอนแบบนี้ครับควรเริ่มคำนวณจากส่วนใดก่อนครับ ใช่แล้วครับต้องคำนวณจากวงเล็บก่อนนะครับ แล้วจะทำอย่างไรล่ะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุด เก่งมากเลยครับเราต้องนำจำนวนที่มากกว่า2จำนวนแรกมาบวกกันแล้วลบออกด้วยจำนวนที่น้อยที่สุดใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะเติมตัวเลขแสดงจำนวนได้แบบนี้เลยครับ เราต้องเริ่มคำนวณจากส่วนใดก่อนนะครับ ใช่แล้วครับ ต้องคำนวณในวงเล็บก่อน 10 บวก 5 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 15 นะครับ และต้องลบ 1 15 ลบ 1 เท่ากับ 14 ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือ 14 ครับ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่มีค่ามากที่สุดครับ จากกิจกรรมทบทวนความรู้ นักเรียนคงได้ทบทวนความรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า การคำนวณที่มากกว่า 1 ขั้นตอน ถ้ามีวงเล็บ ต้องคำนวณในวงเล็บก่อนนะครับ ซึ่งจำนวนที่ครูยกตัวอย่างให้นะครับ ทั้ง 3 จำนวนเป็นจำนวนนับ และในกรณีเศษส่วนและจำนวนคละก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นการคำนวณที่มากกว่า 1 ขั้นตอนและมีวงเล็บ ต้องคำนวณในวงเล็บก่อนเช่นกันครับ ลองมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ คราวนี้ครูเปลี่ยน 3 จำนวนที่เป็นจำนวนนับ เป็นเศษส่วนและจำนวนคละตามนี้นะครับ เศษ3ส่วน5 เศษ1ส่วน10 และ1เศษ1ส่วน3ครับ ยังต้องการผลลัพธ์ที่มากที่สุดเช่นเดิมนะครับ นักเรียนลองช่วยครูคิดสิครับว่าจะหาคำตอบได้อย่างไร แล้วก็ใช้แนวคิดเดิมเลยใช่ไหมครับ นำจำนวนที่มากกว่า 2 จำนวนแรกมาบวกกัน และลบออกด้วยจำนวนที่น้อยที่สุดครับ แบบนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละแล้วนะครับ เริ่มจากหาก่อนเลยครับว่าจำนวนใดมากที่สุดครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับ จำนวนที่มากที่สุดก็คือ1เศษ1ส่วน3ครับ คราวนี้เหลือเศษส่วนอยู่2จำนวนแล้วใช่ไหมครับ จะเปรียบเทียบอย่างไรดีครับ นักเรียนยังจำความรู้เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้เศษ1ส่วน2เป็นเกณฑ์ได้ใช่ไหมครับ ลองใช้วิธีนี้กันนะครับ เศษ3ส่วน5มีตัวเศษมากกว่าครึ่งของตัวส่วน จึงมากกว่าเศษ1ส่วน2ใช่ไหมครับ แล้วเศษ1ส่วน10ล่ะครับ ใช่แล้วครับ เศษ1ส่วน10มีตัวเศษน้อยกว่าครึ่งของตัวส่วน จึงน้อยกว่าเศษ1ส่วน2ครับ ตอนนี้เราก็สามารถบอกได้แล้วนะครับว่าจำนวนที่มากกว่า2จำนวนแรกคือจำนวนใดบ้างนะครับ ดังนั้นเราสามารถเติมตัวเลขแสดงจำนวนได้ตามนี้เลยครับ ควรเริ่มคำนวณจากส่วนใดก่อนนะครับ เก่งมากครับ ต้องคำนวณในวงเล็บก่อนนะครับ แสดงว่าเราต้องหาผลบวกของ1เศษ1ส่วน3กับเศษ3ส่วน5ก่อน แล้วจึงนำมาลบด้วยเศษ1ส่วน10ครับ เมื่อเราเติมบัตรตัวเลขแสดงจำนวนเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราลองมาหาผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับ ต้องเริ่มคำนวณจากในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ 1 เศษ1ส่วน3บวกเศษ3ส่วน5เป็นการบวก จำนวนคละกับเศษส่วนต้องทำอย่างไรครับ เก่งมากครับ ต้องเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อน แล้วจึงหาผลบวกนะครับ1เศษ1ส่วน3เขียนในรูปเศษเกินได้อย่างไรครับ ได้เป็นเศษ4ส่วน3นะครับ ตอนนี้เราต้องหาผลบวกของเศษ4ส่วน3บวกเศษ3ส่วน5ครับ เป็นการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันนะครับ แล้วต้องทำอย่างไรล่ะครับ ก็ต้องทำให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับ ต้องทำให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ เก่งมากเลยครับ ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับ15นะครับ เศษ4ส่วน3ควรทำอย่างไรครับ ต้องนำ5มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็นเศษ20ส่วน15นะครับ แล้วเศษ3ส่วน5ล่ะครับ ต้องทำอย่างไร เก่งมากเลยครับ ต้องนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ9ส่วน15นะครับ ตอนนี้เราสามารถหาผลบวกได้ง่ายแล้วใช่ไหมครับ เพราะเป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน เศษ20ส่วน15บวกเศษ9ส่วน15ได้ผลบวกเป็นเท่าไหร่ครับ ได้ผลบวกเป็นเศษ29ส่วน15นะครับ ตอนนี้เราได้ผลลัพธ์ในวงเล็บแล้วนะครับ ต้องนำมาลบกับเศษ1ส่วน10ใช่ไหมครับ เศษ29ส่วน15ลบเศษ1ส่วน10ตัวส่วนเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันนะครับ และเช่นเดิม ต้องทำให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อนครับ ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับ30เศษ29ส่วน15ต้องทำอย่างไรครับ ก็ต้องนำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็นเศษ58ส่วน30ครับ แล้วเศษ1ส่วน10ล่ะครับ ต้องนำจำนวนนับใดมาคูณครับ เก่งมากครับ ต้องนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ3ส่วน30นะครับ หาผลลบได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ55ส่วน30ครับ เศษ55ส่วน30เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ แล้วต้องทำอย่างไรล่ะครับ เก่งมากครับ ต้องนำ5มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ11ส่วน6นะครับ แล้วอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังครับ ยังไม่อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ ควรทำอย่างไรดีครับ ใช่แล้วครับ ควรตอบในรูปจำนวนคละนะครับ เศษ11ส่วน6เขียนในรูปจำนวนคละได้อย่างไรครับ เขียนในรูปจำนวนคละได้เป็น1เศษ5ส่วน6นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนลองดูตัวอย่างต่อไปกันนะครับ คราวนี้ครูจะให้นักเรียนเติมตัวเลขแสดงจำนวน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์น้อยที่สุดบ้างนะครับ ซึ่งครูจะใช้เศษส่วนและจำนวนคละ3จำนวนเดิมครับ ซึ่งเราเคยเรียงลำดับจากมากไปน้อยกันแล้วนะครับ นักเรียนช่วยครูคิดสิครับว่าต้องเติมอย่างไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์น้อยที่สุดครับ เก่งมากเลยครับ ต้องนำจำนวนที่น้อยที่สุดมาเป็นตัวตั้งนะครับ และหารด้วยผลคูณของ2จำนวนที่มากกว่าครับ ดังนั้นเราจะเติมตัวเลขแสดงจำนวนได้แบบนี้ครับจำนวนที่น้อยหารด้วยจำนวนที่มาก ผลลัพธ์ที่ได้ต้องน้อยใช่ไหมครับ ลองมาหาผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะครับ ในการหาผลลัพธ์เราต้องเริ่มคำนวณจากส่วนใดก่อนครับ ใช่แล้วครับ เราต้องเริ่มคำนวณจากในวงเล็บก่อนนะครับ แสดงว่าเราต้องหาผลคูณของ1เศษ1ส่วน3คูณเศษ3ส่วน5ครับ ต้องทำอย่างไรครับ เก่งมากครับ ต้องเขียน1เศษ1ส่วน3ในรูปเศษเกินก่อนนะครับ แล้วจึงหาผลคูณ1เศษ1ส่วน3เขียนในรูปเศษเกินได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ4ส่วน3นะครับ ตอนนี้เราต้องหาผลคูณของเศษ4ส่วน3คูณเศษ3ส่วน5ครับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน หาผลคูณได้อย่างไรนะครับ ใช่แล้วครับ นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนได้เลยครับ จะได้ตัวเศษเป็น4คูณ3และตัวส่วนเป็น3คูณ5ครับ นักเรียนลองสังเกตสิครับว่า สามารถนำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้บ้างครับ เก่งมากเลยครับ สามารถนำ3มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้นะครับ แบบนี้เราจะได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ ได้ผลคูณเป็นเศษ4ส่วน5นะครับ เราหาผลลัพธ์ในวงเล็บเรียบร้อยแล้ว ต้องทำอย่างไรต่อครับ ใช่แล้วครับ ต้องนำเศษ1ส่วน10มาหารด้วยเศษ4ส่วน5นะครับ ทำได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วน ต้องคูณด้วยส่วนกลับนะครับ เศษ4ส่วน5มีส่วนกลับคืออะไรครับ มีส่วนกลับคือเศษ5ส่วน4นะครับ เศษ1ส่วน10คูณเศษ5ส่วน4เป็นการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนอีกแล้วนะครับ สามารถหาผลลัพธ์ได้โดยนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ จะได้ตัวเศษเป็น1คูณ5และตัวส่วนเป็น10คูณ4ครับ นำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ครับ ใช่แล้วครับ นำ5มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้นะครับ ดังนั้นเราจะได้ผลคูณเป็นเศษ1ส่วน8ครับ ดังนั้นตัวอย่างนี้เราได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษ1ส่วน8นะครับ หลังจากได้เรียนรู้กันไปแล้ว คราวนี้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองดูนะครับ ภาพบนหน้าจอนี้เลยนะครับ กดพักคลิปไปก่อนขณะที่นักเรียนคิด และกดเล่นต่อเพื่อดูเฉลยแนวคิดครับ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนครับ การคำนวณที่มากกว่า1ขั้นตอน ถ้ามีวงเล็บ เราต้องคำนวณในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ ดังนั้นในข้อนี้เราต้องหาผลบวกของเศษ7ส่วน9บวกเศษ1ส่วน6ก่อนนะครับ เป็นการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากันนะครับ แล้วต้องทำอย่างไรล่ะครับ ใช่แล้วครับ ต้องทำให้เป็นเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันก่อน แล้วจึงหาผลบวกครับ ตัวส่วนเป็น 9 กับตัวส่วนเป็น 6 ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ต้องทำให้มีตัวส่วนเท่ากับ 18 เศษ7ส่วน9ต้องทำอย่างไรครับ ต้องนำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เศษ14ส่วน18ครับ แล้วเศษ1ส่วน6ล่ะครับ ต้องทำอย่างไร ก็ต้องนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ ได้เศษ3ส่วน18ครับ ตอนนี้เราได้เศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันแล้ว หาผลบวกได้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลบวกเป็นเศษ17ส่วน18 ต่อไป ต้องหาผลคูณของเศษ9ส่วน16คูณเศษ7ส่วน18ครับ การคูณเศษส่วนกับเศษส่วน สามารถหาผลลัพธ์ได้โดย นำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนใช่ไหมครับ ได้ตัวเศษเป็น9คูณ17และตัวส่วนเป็น16คูณ18ครับ นักเรียนลองสังเกตสิครับ สามารถนำจำนวนนับใดมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้บ้างครับ ใช่แล้วครับ สามารถนำ9มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้นะครับ ดังนั้นข้อนี้เราจะได้ผลคูณเป็น เศษ17ส่วน32ครับ เราจึงได้คำตอบเท่ากับ เศษ17ส่วน32ครับ นักเรียนครับ คลิปนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรกันบ้างครับ เก่งมากเลยครับ การหาผลลัพธ์ของการบวก ลบ คูณ หาร ระคน เศษส่วนจำนวนคละ3จำนวน ถ้ามีวงเล็บ เราต้องคำนวณในวงเล็บก่อนใช่ไหมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะ ก็จบลงไปอีกครั้งนะคะสำหรับ คลิปวิดีโอโปรเจกต์ 14 ของสสวทนะคะ เป็นคลิปที่มีความรู้และให้ความรู้อย่างมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ หรือในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกันนะคะ นั่นก็คือเดี๋ยวจะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ 1.20 นะคะ อยู่ที่หน้า 54 นะคะ เด็กๆทำข้อ 7 เพียงข้อเดียวนะคะ นักเรียนอาจจะใช้ดินสอหรือปากกาทำก็ได้นะคะ เด็กๆ ข้อนี้นะคะ เราก็จะใช้ความรู้จากอะไรคะ จากการบวกลบคูณหารนะคะมาช่วยในการพิชิตโจทย์ข้อนี้นะคะเด็กๆ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเราจะมาสรุปความรู้อีกครั้งหลังจากที่เราฟังคลิปวิดีโอจากโปรเจกต์14 ไป 2 รอบแล้วนะคะเราก็จะสรุปความรู้ได้ว่าการหาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนจำนวนคะตั้งแต่ 3 จำนวนขึ้นไปนะคะถ้ามีวงเล็บเราต้องคำนวณในวงเล็บก่อนนะคะเด็กๆเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือหัวใจสำคัญนะคะในการที่เราจะหาคำตอบนะคะเด็กๆค่ะสำหรับ EP ที่ 29 นี้นะคะคุณครูก็อยากฝากให้นักเรียนนะคะได้ทำแบบฝึกหัดนะคะมีโดยอาศัยความรู้ของเราที่เราเรียนผ่านมาแล้วนี่แหละในการทำแบบฝึกหัดข้อนี้แล้วก็ต้อง ขอให้นักเรียนทำให้ถูกต้องด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย